ว้าว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน วันนี้เราจะมาสอนการลง Shader Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด กันนะครับ สำหรับในวันนี้เราจะมาลงใน Shader ของ Silder กันนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับ Shader นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ดูภาพตามเลยนะครับ จะเห็นได้ว่า Shader ของตัวนี้เนี่ย สวยใช้ได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราดูแล้วมันสวยดีก็มาเริ่มอ่านกันเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยการติดตั้งเนี่ยเขาบอกว่า download and install Minecraft คือดาวน์โหลดตัว Minecraft มานะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีแล้ว สอง ดาวน์โหลดและ run Optifine อันนี้เราจะต้องดาวน์โหลดนะครับ Run the Minecraft Launcher and select newly create Optifine profile Start game แล้วก็ go to option video setting shader แล้วก็วางอะไรต่างๆนะครับ ดาวน์โหลด my shader pack ก็ดาวน์โหลด shader pack ของเขานะครับ แล้วก็เอา shader pack ไปวาง แล้วก็ enjoy นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยถ้าคนเล่นเถื่อนอาจจะไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนเล่นแท้เนี่ยคือ คนเล่นแท้คือไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดตัว Java มาลงเครื่องก็ได้นะครับ ก็จะสามารถเล่นได้เลย สำหรับใครที่ไม่มี Java นะ ผมจะสอนดาวน์โหลด Java โอเค อย่างแรกให้เราเข้า Google มาแล้วพิมพ์คำว่า Java นะ แล้วก็เข้าไปอันแรกเลย java dot com กด Java download agree and start free download หลังจากนั้นเขาก็จะดาวน์โหลดของตัว Java เวอร์ชันล่าสุดให้เรานะ นี่เลย แต่ผมมีแล้วผมก็จะยกเลิกไปแล้วกัน เพราะผมติดตั้งเสร็จแล้วนะ สำหรับใครที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดดับเบิลคลิกติดตั้ง install ไปได้เลยนะ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับตัว Java อันนี้ก็จะเป็นตัว Optifine นะ เรามีตัว Minecraft แล้ว เหลือต่อไป Optifine เราเข้ามาในเว็บของ Optifine เลยนะ เข้ามาเว็บ Optifine เสร็จปุ๊บก็กดดาวน์โหลดไปเลย อ่าสำหรับใครที่กดดาวน์โหลดแล้วหมุนติ้วๆแบบผมเนี่ยนะ ก็อาจจะเป็นปัญหาที่อินเทอร์เน็ตของท่านก็ได้นะ ให้คุณไปดาวน์โหลดตัวอะไรก็ได้ที่จะเปลี่ยน วี พี เอ็น ของคุณน่ะสำหรับผมผมแนะนำให้เป็น Cloudflare นะ เพราะฟรี โอเค กดเข้าแอป Cloudflare ไปเลย กดเปิดไปเลยนะ โอเค หลังจากเปิดแล้วเราก็เปลี่ยน วี พี เอ็น ได้ละ กด refresh หน้าใหม่ แล้วก็กดดาวน์โหลด โอเค หลังจากเรา refresh เสร็จแล้วนะ ก็มากดตัว Minecraft Preview เวอร์ชันใหม่ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะ โอเค หลังจากนั้นก็จะเด้งมาหน้าของ ad นะ ตรงนี้รอ ห้า วิ หลังจากนั้นกด skip โอเค เมื่อถึงหน้านี้ก็กดดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลด โอเค หลังจากกดดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เขาจะเตือนว่าไฟล์ประเภทนี้นะเป็นไฟล์อันตรายต่อคอมพิวเตอร์ ต้องการเก็บไว้ไหม เราก็กดเก็บไว้ โอเคนะ ก็รอสักพักหนึ่ง เน็ตผมช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปเลยแล้วกันนะ จะปล่อยดาวน์โหลดไว้ ต่อไปเราก็มาดาวน์โหลดตัว shader ของเขากันนะ คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ย น่าจะพอเล่น medium ได้นะ ผมก็จะดาวน์โหลดตัว medium ไปเลย ดาวน์โหลดตัว High ไป แล้วก็ตัว Extreme ไปนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากโหลดตัวไหนก็ลองโหลดไปเล่นกันได้ทุกตัวเลยนะครับ ตัว shader เนี่ย โอเค กด skip ไปทั้งหมดเลย หลังจากที่เรากด skip เสร็จแล้วก็จะมาหน้าของ Media File โอเค กดดาวน์โหลดไปเลย อ่า อาจจะมี ad นิดนึงนะ โอเค กดดาวน์โหลดไป กดดาวน์โหลดไป โอเค โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า อย่างแรกเลยการที่เราจะลง shader ได้นั้น เราต้องมีตัวเกม หนึ่งจุดสิบเจ็ด ก่อนนะ ให้เรามาที่การติดตั้ง การติดตั้งใหม่ แล้วก็ปรับไปเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ กดตกลง ไปที่การเล่น ปรับเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด โอเค กดเล่นเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราเข้าเกมมาได้แล้วเนี่ย เราก็กดออกไปเลยนะ โอเค หลังจากกดออกเสร็จแล้วก็ไปหาไฟล์ที่เราโหลดมาเลยนะ โอเค สำหรับไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาก็จะมีประมาณนี้นะ สำหรับผมก็จะเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้นะ จะมี shader แล้วก็จะมีตัว Optifine นะ โอเค ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Optifine เลย กด install แล้วก็รอสักครู่นะครับ หลังจากขึ้น Optifine is successfully เนี่ย ก็แสดงว่าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดโอเคไป หลังจากนั้นลองไปเช็คดูว่า Optifine ติดตั้งดีหรือไม่ เข้าไปที่ตัว Minecraft ใหม่ครับ หลังจากนั้นจะมีการเด้งแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่า หนึ่งจุดสิบเจ็ด Optifine ยู เอช ดี นะครับ อันนี้คือติดตั้ง Optifine เสร็จแล้วนะครับ กดเล่นเข้าไปเช็คครับ โอเค หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าเกมได้นะ ก็มากด Option กดวิดีโอ ถ้าเกิดว่ามีคำว่า Shader เนี่ย แสดงว่าใช้ได้ละ เรากดดู Shader กัน ตอนนี้ Shader เรายังไม่มีอะไรนะ นอกเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เอา Shader มาลงในโฟลเดอร์ของเขานะ ให้เราทำการพับจอออกไปนะ ค้นหา เปอร์เซ็นต์ app data พิมพ์ตามผมเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ กด enter ไป โอเค ขอแยกเป็นสองจอก่อน จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า .minecraft อยู่นะครับ โฟลเดอร์สิ จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า .minecraft อยู่นะครับ กดดับเบิลคลิก จะมีคำว่า shader pack อยู่นะครับ ดับเบิลคลิกครับ เอา เอา shader ที่เราโหลดเนี่ย ไปวางไว้ตรงไฟล์ shader เลยนะครับ จะมีสามตัวนะที่ผมดาวน์โหลดมา กดลากไปเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ปิดครับ แล้วก็ปิด แล้วก็พับแท็บไปที่ Minecraft เหมือนเดิมครับ โอเคนะ หลังจากที่เราได้เข้าเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ผมสร้างเล่นไว้นะ หลังจากที่เราเข้าเซิร์ฟมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็กด อี เอส ซี Option Video Setting Shader แล้วไปเลือก Shader ที่เราต้องการสำหรับผม ผมจะลงตัว Medium นะครับ โอเค หลังจากที่เราเลือกตัวเสร็จแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่า ภาพมันสวยขึ้นอย่างมากเลยนะ โอ้โห ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า เอฟ พี เอส ผมเนี่ย เหลือแค่ ยี่สิบสอง เองนะ แต่ผมก็ นั่นแหละนะ เพราะผมอัดไปด้วยแหละ มันทำให้ เอฟ พี เอส ผม drop จริงๆผมก็เล่นประมาณ ห้าหกสิบ อะนะ แต่เวลาอัดไปมันก็เหลือประมาณ ยี่สิบ กว่านะ อืม ดูสิ ทุกคน ปรับเวลาก่อน อือหือ ไม่ธรรมดา อยากรู้ว่าตอนดำน้ำเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวจะดำให้ดูเลยแล้วกัน แทบไม่เห็นอะไรเลยนะทุกคน เห็นเงาสะท้อน โอ้โห อืม ก้อนเมฆถือว่าสวยใช้ได้นะ ของตัวเนี้ย เดี๋ยวจะลองปรับเป็น Extreme ดูแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เป็นไปได้ไงเนี่ย Extreme ลื่นกว่า บ้าไปแล้ว ก้อนเมฆก็ดีเทลรายละเอียดก็สวยงามนะ เรื่องแสงเรื่องอะไรก็สวยงาม ขอเป็นตอนกลางคืนก่อน Time set หมื่นหก อืม ถือว่าสวยใช้ได้นะทุกคน ดูสิ โอเค สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ